สวัสดีค่ะพี่ปลา <coughs> พี่ปลาจะอัปเดตงานนะคะ อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะ เป็น amethyst นะ พอดีงานจะมาแพงขึ้นเยอะเลยลูกค้า รุ่นนี้จะมาแพงขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็น คืองานมาแพงปกติพี่ปลาจะขายอยู่1,000กว่าบาทใช่ไหมอ่ะอันนี้ให้1,950เต็มที่เพราะทุนมามันประมาณเกือบ1,800แล้วอะค่ะลูกค้า อันนี้นะ เพราะว่าราคาใหม่จะต้องขาย 2,000 up แต่นี่ให้ได้เต็มที่ 1,950 ข้อมือ 16 นะคะ มีลูกค้า request สั่งเข้ามาไงปาเลยหางานให้ลูกค้า นะ อันนี้ได้1,950นะคะ ลูกค้าค่ะ1,950ไม่มีของแถมนะคะ อันนี้มาแพงค่ะ ได้1,950นะคะอ่ะ ปรับข้อมือ 16 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าอันนี้ข้อมือ 16 นะคะ เพราะว่าพี่ปาเวลาสั่งงานพี่ปา <coughs> ให้ช่างทำข้อมือ 16 ให้ เพราะข้อมืออื่นลูกค้าต้อง request มาว่า ฉันอยากได้ข้อมือเท่านี้เท่านี้ ตอนนี้นิ้วพี่ปาเล็บพี่ปาไปหมดแล้ว ไปที่ชอบค่ะ เล็บพี่ปาจะไปที่ชอบหมดละ หัวแม่มือหัวแม่โป้งหมดแล้ว แล้วฉันทำยังไงเนี่ย เธอก็แน่นเหลือเกินเล็บคุณนายจะฉีกหมดเลย ดาวที่ตัดเล็บไหมแม่หน่อยดิ เล็บแม่ฉีกแม่เจ็บ ที่ตัดเล็บอ่ะ ดาวที่ตัดเล็บไหมหน่อย หาหน่อยดิ โอเค อันนี้ นี่นะ ลูกค้าจ๋า นี่นะ ให้1,950นะ ข้อมือ16นะ ข้อมือ16นะ แล้วก็จะมี นี่งานโทปาส สีฟ้านะ ข้อมือ16นะ อันนี้ได้2,500นะลูกค้า ได้2,500นะคะ2,500 2,500ข้อมือ16นะ ข้อมือ16นะ2,500นะ2,500แล้วอ่ะลูกค้า อันนี้เป็น lemon quartz lemon quartz ค่ะลูกค้าสวยมาก ประมาณสัก16กะรัตได้16กะรัต อันนี้ให้พิเศษเลย1,450สวยมากค่ะ1,450 lemon quartz นะ งานสวยมาก1,450ไซส์56นะลูกค้า lemon quartz นะ งานสวยมาก1,450